ส่วนข้อไหนที่ คิดว่าอ่านปัญหาแล้ว คิดว่าตอบไม่ได้นะครับ ให้เราไปดูปัญหา ข้อต่อไปนะครับ ทางอชวอนุญาตให้ตอบข้ามข้อได้นะครับ แต่ว่าต้องเขียนให้ชัดเจนนะครับหรือเราจะเว้นไว้ก็ได้ แล้วค่อยมาตอบทีหลังนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่มั่นใจเราไปอ่านโจทย์ ปัญหาแต่ละข้อข้อไหนตอบได้ก็ตอบก่อนครับ อย่าไปเสียเวลาคิดกับข้อที่มันไม่ได้นะครับ ถ้ามันไม่ได้พอเวลาจะไปเขียนข้อที่เราตอบได้มันจะหมดเวลาก่อนครับ เพราะฉะนั้นต้องบริหารเวลาให้ดี ส่วนปากกาที่ใช้นะครับใช้ปากกาสีน้ำเงินนะครับ